ตอนนี้สวยมากพี่ต้องบอกหนูบ้างนะเนี่ย
ตอนนี้นะคะละครเข้ามาเยอะมากงานโชว์ตัวเยอะมากอีเวนต์เต็มไปถึงธันวาแล้วค่ะงานเยอะมากๆเลยละครทีวีก็เยอะมากตอนนี้คิวจากที่เมื่อก่อนน่ะยังคิวไม่เยอะตอนนี้คิวแน่นมากค่ะแต่ก็ยังรับได้อยู่นะละครติดต่อได้นะคะอีเวนต์
ค่ะ นาน รับมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
รับได้ตลอดเวลาหลายคนอยากเห็นว่าเอ๊ะหุ่นตอนนี้เป็นยังไงผู้หญิงในวัย 55ที่อ่านเนี่ยให้ดูในรูปจะเป็นผู้หญิงที่ทรงอ้วนมากเขาเรียกว่าพุงนำนมเมื่อก่อนนี้จะเป็นพุงนำนมนะจะมีนมทั้งหมด4เต้ามันมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คนชอบแซวเป็นขาแบบโต๊ะสนุกไปซื้อเสื้อผ้าจำแม่นเลยค่ะคุณเอไซส์คุณเอใส่ที่นี่ไม่ได้คุณเอก็ขึ้นไปชั้น
อ่ะ อ๋อ ค่ะ
4 จะมีไซส์ big mama หรือไซส์ชุดคุมท้อง
มันช้ำใจ
เจ็บมากแต่ปัจจุบันนี้คุณผู้ชมค่ะแค่เวลา3
นะ
เดือนกว่านี่คือ 3 เดือนกว่า
นี่ นี่
นี่วัย 55 ได้ขนาดนี้
55 จะ 56 แล้วค่ะ ใช่เอวจาก 38 39 ตอนนี้เหลือ 27 แล้วก็สะโพกจาก
โอ้
47 เหลือ 40 แต่หน้าอกไม่ลงค่ะไม่ต้องห่วงหน้าอกยังคงเดิมอยู่นะคะแต่ว่ารอบอกที่มันปลิ้นไปปลิ้นมามันก็ลงไปหมดเลยค่ะไขมันอะไรมันจะ
โอ้โห อ๋อ
burn เองคนเราถ้ามีตัวช่วยดีๆมันต้องมีวินัยออกกำลังกายบ้างพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆกินผักผลไม้เยอะๆแล้วหลัง6
ค่ะ ค่ะ
โมงเย็นเป็นไปได้ห้ามกินแป้งค่ะจริง
ตัวช่วยที่พี่เอว่า
เอ๊ะค่ะไอ้กิน HoneyQ เป็นคนที่แรกๆเลยไม่กล้ากินอะไรเลยเพราะเราอายุเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
เรากลัวมากเลยกลัวว่ากินแล้วมันจะเป็นอะไรกับร่างกายเราเราก็เริ่มทดลองกินเพราะว่าเราเห็นน้องพึ่ง
เออ ค่ะ
ณัฐริกากินแล้วน้องพึ่งผอมมากเราเอาลองก็ได้เนาะ
ดูดีเหมือนกลับไปเป็นนางงามตอนนั้นเลยอะ
ใช่ค่ะ ใช่เพื่อนในวงการทักกันหมดเลยค่ะเนี่ย
อ๋อ
แล้วส่วนผสมหลักมีอะไรบ้างอะคะพี่เอ
อันนี้ค่ะส่วนผสมของเขาทำจากผง sea buckthorn สารสกัดจากใบชาเขียวนะคะผงน้ำผึ้งกาแฟไม่คั่วนะคะสาหร่ายสีน้ำตาลและอื่นๆรวมทั้งหมด
อืม
10 ชนิดธรรมชาติทั้งหมด 10 ชนิดคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้ก่อนจะทานอะไรจะต้อง
ค่ะ
search ดูข้อมูลว่าโรงงานผลิตได้คุณภาพหรือเปล่าโรงงานผลิตอันนี้นะคะได้รับการรับรองจากระบบของ GMP สากลแล้วก็ HADDP ได้รับเลขสารระบบอาหารนะคะจากอย.เรียบร้อยถูกต้องหมดนะคะทานแล้วเนี่ยมันก็ไม่โยโย่หลายคนถามว่าเอ๊ะเคยหยุดทานไหมเคยค่ะเคยคิดเหมือนทุกคนเลยหยุดไป
ค่ะ
14 วันค่ะไม่แตะเลยค่ะก็ไม่โยโย่แล้วก็ความอยากอาหารก็น้อยลงสิ่งสำคัญก็คือนอกจากตัวนี้ช่วยแล้วก็ต้องออกกำลังกายมันทำให้เรา firm ฟิตและ
อาค่ะ
firm นะคะ
ช่วยกันเนาะ
ใช่
ทานตอนไหนอะคะ
พี่เอกินก่อนอาหาร 1 เม็ดแค่นั้นง่ายนิดเดียวกล่องนึงมี 10 เม็ดนะคะ 10 เม็ดก็คือทานก่อนอาหารเช้า
ค่ะ
1 เม็ดเท่านั้น 1 แคปซูลเท่านั้นค่ะ
อ๋อวันละเม็ดเองเหรอ
อ๋อแค่นั้นเอง
ใช่ถ้าใครอวบอ้วนมากนะคะก็ควรจะทานตอนเย็นก็ได้ค่ะตอนเย็นก็เวลาไปกินอะไรหมูกระทะเลยนะต้องไปกินปาร์ตี้กับเพื่อนๆมันหลีกเลี่ยงไม่ได้กินเพิ่มอีกเม็ดหนึ่งได้ค่ะแค่นั้น
อา ค่ะ อ
ค่ะ
เองง่าย
าทานเยอะ
เห็นว่าเพิ่งได้รางวัลด้วย
นิดเดียวค่ะ ได้รางวัลก็ไปรับรางวัลมาด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ
จากแพรวใช่
ของแพรว
ใช่จากแพรวค่ะจากแพรว
ไหมคะ
พี่เอสวยจังเลยอะ
คนทักกันเยอะมากเลยค่ะนี้ขอบคุณ HoneyQ นะพี่โดนคนบูลลี่มาทั้งชีวิตพี่อะอยู่วงการ 17 ปีหลังมานี่ไม่เคยผอมเลยอะตัวอวบใหญ่มากจนเล่นละครเขาจะบอกจะให้เล่นบทป้าบทยายแล้วว่าตัวใหญ่กว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยกลมเป็นมะขามข้อเดียวเนี่ย
แต่ตอนนี้เพรียวแล้วค่ะ
มันกลับมาเหมือนแบบเหมือนอดีตนางสาวไทยเนี่ย
เรียวแล้ว
เออ
ดูฉันเป็นแบบว่าพริตตี้
เออเออ
ฉันเป็นพริตตี้นี่ชุดนี้ใฝ่ฝันมากเลยอยากใส่นะ18 ปีแล้วได้ใส่ครั้งแรกเนี่ยดูสิฉันใส่ขาสั้นฉันผูกได้ฉันชอบแล้วฉันก็ทำอิสระอิสระ
โอ๊ย เห็นไหมล่ะ
ฉันมีความสุขมากเลย
เออ เนี่ยเขาภูมิใจนะ